สวัสดีครับทุกคนพบกับผม BIGTOS นะครับ มาต่อกับเกม LEGO Batman The Video Game part ที่ ยี่สิบเอ็ด กันเลยครับ อ่าหลังจาก part ก่อนนะครับ ที่ผมได้จบในเรื่องของ Riddler ไปแล้วนะครับ หรือว่าในเรื่องของรถของไวร้ายนั่นเอง แต่คราวนี้นะครับผมจะมาต่อในเรื่องของเรือ หรือว่าเพนกวินนั่นเอง นี่ก็เป็นการรวมตัวของเหล่าไวร้ายนะครับ นี่ของเรื่อง Riddler ทั้งหมดเลย โคตรเท่ มา ไปกันเลยครับ ด่านที่หนึ่ง let's go
เออเออเออโอ้ย
อืม
ว่าไงทุกคน นี่คืออาวุธของเรา โดฟัก <laughs> ขอบคุณหลายอ่ะนี่คือแผนการของเราส่งสัญญาไปจานดาวเทียมเพื่อกระจายไปยังสมองนกเพนกวินและควบคุมพวกมันได้ เราจะต้องมีเพชรและเพนกวินตามนั้น
อืม
อ๋อฮ่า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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไงไงไง
มานี่
จอยปล่อยนะอ๋อ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเบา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 
อิ อืม อี
ว้าวอืม
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยฮ่าฮ่า
เป็นยังไงร่างกายของฉันน่ะโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย ได้เล่นเป็นเบนครับ เพราะเออจะได้รู้ว่าในเนื้อเรื่องหลักอะว่าเบนหายไปไหนนะครับ เหมือนว่าเบนต้องมาขโมยนี่ฮะดาวเทียมใช่ไหมเฮ้ยจ้ะโอ้ ใช้มือตบนะครับ เหมือนว่าเบนเนี่ยตัวละครเขาเป็นคนธรรมดานะแต่เขาแค่ใช้สารกระตุ้นกระตุ้นร่างกายใช่ไหมให้เขาแบบร่างกายใหญ่โตเฉย แต่เหมือนว่ามันมีข้อเสียด้วยมั้งพอเวลาแกใช้ไอเนี่ยไอสารของแก ผมก็พอจำอะไรไม่ค่อยได้แต่เขาเป็นคนคนแรกเลยว่าที่รู้จักตัวตนของแบทแมนว่าเขาคือบรูซเวน โคตรสุดยอดวายร้ายเลย ทำอะไรไม่ได้โอเค แล้วแล้ว เพนกวินเหรอ กด B ในการ อ้าวอ๋อ มีปืน นี่เหรอ อ้าวไม่ใช่ นี่ เข้าใจแล้ว ชึบชึบอ่าโอเคเหมือนแบทแมนอยู่ โอ้โอ้ ว้าว ไม่ถึงอ่ะเออ เบนแล้วกัน มอ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห ของใหญ่เหรอ ไม้คอโบหน่อยเฮ้อเฮ้อวิเฮ้ยเฮ้ย โหบัดเดียวจอด สุดยอดพละกำลังครับคนนี้ โจเฮ้อ คราวนี้ได้เล่นตัวละครเขาด้วยโอ้โหโคตรสุดยอดเลย เพราะว่าในเรื่องหลักเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะเห็นไหมมันมีแค่ตอนเปิดไม้เฉยแล้วก็ไม่รู้เขาไปไหน อยู่ๆก็เจอแคทวูแมนเฉยเลย แสดงว่าด่านต่อไปอาจจะได้แคทวูแมนครับผมว่า อาจเป็นไปได้ โดดสองชั้นไม่ได้โอเคมีแต่โดดผู้ผู้เปิดข้างหน้า มา อันนี้โอเค ความสามารถก็คงเป็นพลังเหมือนคิลเลอร์คอแหละมั้งเอ้ยเหมือนไอ้ ไอ้นะ เคเฟสเนาะเออ พละกำลังมหาศาล อันนี้ขึ้นไปได้ โอ้ โอเท ต่อย โอ้แครอท โอเค อันนี้ไม่มีอะไรแล้วโอเค เปิด โอ้โหโคตรเวอร์ อันนี้อ๋อวิโอ้โหข้างบนมีตัง ใครจะพลาดล่ะของดี อืมอ่า เอาเลยเพนกวินทำงาน yes อ่ะอีกอันหนึ่ง ว้าวโอ้ยดู
เฮ้ยจะโดนจับหรือไง มานี่
อุ้ยดัดหลัง
เฮ้ย
สวิน เฮ้ยตัดหลัง เฮ้ยเอาเหรอสวิน มัน drop เงินด้วยเห็นไหมท่ามันดีมาก
เฮ้ย ดูสิ
โง่ โคตรโหดเลย ผมชอบท่าแกนะ ถ้าจำไม่ผิดในหนังก็มีท่านี้ใช่ไหมที่เขาดัดหลังแบทแมนเนี่ยในแบทแมนที่เขาทำอ่ะ ภาคสามเป็นหนังอ่ะ เอา เอาพาไม่ได้เหรออ๋ออ๋อหรือว่าหรือว่าอย่างนี้ ผมลองเดาดูนะฟึบ นั่นแน่ถูกต้องด้วย อือ อ๋อแล้วก็นี่เหรอ ฝั่งนู้นก็มีให้ไปโอเค อะไรอะไรอะไรโอ้ยโอ้ยนี่ไงฟาดด้วยล่ม เฮ้ย เอา เอาไหม เออเอาให้โดนเอาให้โดน อะ เออ โดนยากเนาะ ไปไหนเอา โหโคตรดีเลยเนี่ยพอระเบิดใกล้ตัวก็ไม่เป็นไรเลยเห็นไหมดีมากเลยท่าเนี่ย เอาไม่โดนเหรอ โอเค What the เฮ้ย ว้าวโดนอันนั้นเฉยฟลุกฟลุก อ่ะ โอเคอันนี้ต่อ เดี๋ยวขอทำลายสักครู่นะครับ อย่างน้อยเอาตังค์หน่อยก็ดี อันนี้เหมือนต้องใช้ รถเหรอ โอเค อ่ะ What the เออเยี่ยมยอด น้ำโอเคลงได้ เอาเป็ดว่ายน้ำได้ด้วยโอ้ โอเค เหมือนต้องไปทางนู้นใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้เลยเดาๆมั่วเลย มันเป็นทางไปต่อปะเนี่ย ผมว่าทางไปต่อแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว แปลว่าผมทิ้งเบนไว้เหรอ แต่ไม่มีทางมานะเบนอ่ะใช่ป่ะ เนี่ยมันมาไม่ได้ใช่ไหม หรือว่าผมโกงเกม ช่างมันแล้วครับไปก่อนแล้วกัน ไป ผมก็ไม่รู้จริงๆครับผมผมจำไม่ได้แล้วเกมเนี่ยเล่นมานานมากอย่างที่ผมบอกครับ ผมเล่นแต่ตอนที่ผมอยู่ประมาณแบบมอต้นน่ะอายุประมาณสิบสี่เนี่ยสิบสามสิบสี่ ตอนนี้ผมก็จะยี่สิบสี่แล้ว จำอายุผิดมานะที่จริงผมนึกว่าผมยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้ว ยี่ปีนี้ยี่สิบสี่นะยี่สิบสี่ <laughs> เพิ่งมันเกิดที่ผ่านมาเอง หวัดดี
ไม่นะ
ไม่ไม่ไม่อุ้ยท่าเท่จงเป็นวินท่าเท่มากเห็นไหม มีตีตีตีและตีลังกาด้วย โอเคตีลังกาถลังไม่ได้ลิลเลอร์ทำได้นี่ทำไม่ได้ เอ้า ไม่ไปไหน เออ ต้องใช้เบนอย่างเงี้ย เอ๊ะหมายความว่าไง หรือว่าผมเลยอะไรไป ผมเลยเหรอ เดี๋ยวนะผมผมเลยใช่ไหม ปึ๊บ ผมเลยแน่เลยผมว่า ผมเลยเหรอผมทิ้งเบนไปเหรอ ไม่จริงน่า ผมโกงเกมได้ขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าบั๊ก เฮ้ยคงไม่บั๊กหรอกมั้ง อืมแสดงว่าต้องเอาอันนี้ออก มันดันไม่ได้ หรือว่า ไม่ ทหารเอ้ยตำรวจมาได้ไงเนี่ย อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ แสดงว่าผมทำอะไรผิดทำทำพลาดไปใช่ไหม เอ๊ะผมทำอะไรพลาด ก็ไม่นี่นะ เฮ้ยหรือบั๊กวะ เดี๋ยวเกมบั๊กเหรอ แมวหน้า เกมบั๊กจริงดิ อ่ะโอเคท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมได้ refresh ด่านใหม่หมดแล้วครับ ผมรู้แล้วผมลืมอะไรนี่ นี่ผมลืมตรงนี้โอ้โหพระเจ้าก็แค่เนี่ย ปล่อย แล้วก็ตรง <laughs> โอ้พระเจ้าผมไม่รู้เออผมไม่ได้สังเกตนะเห็นไหม เราดูไม่ออกจริงมันฉากมันเนียนเหมือนกันนะ โอ้ ลำบากแทน <laughs> แสดงว่าที่ผมเล่นไปเมื่อกี้ ผมเล่นนอกเกมเลยนะเพราะผมผมโกงเกมเลยเมื่อกี้ คือถ้าถ้าเล่นแบบอะไรนะ speedrun อ่ะผมโกงเกมได้นะเล่นแบบ ถ้าเล่นจบแล้วผมโกงเกมได้เลยไม่ต้องมาทำตรงนี้ใหม่ โอ้ โอเคโอเค มันเป็น trick speedrun แล้วแล้วไงต่ออ๋อนี่นี่นี่ yes แล้วก็นี่ขับไป พังประตูนี้ใช่ไหม ถูกต้อง โอ้โห นี่ผมโง่มาตั้งนาน ไม่ได้โง่เลยเรียกว่าตาถั่ว อืม เออ ต้องขออภัยจริงผมไม่รู้จริง เงินอาจจะไม่เหมือนเดิมจริงๆนะที่ผมบอก เพราะผมนั่นแหละ reset ด่านใหม่หมดเลย อ่า แล้วตรงนี้ก็เปิด นี่ทำไปต่อ สุดยอด <laughs> แสดงว่าเมื่อกี้ผมเล่นนอกเกม เป็นวิ่งเก็บได้ไหม ชึบชึบ เฮ้ยได้ สวยงาม อู้สมบัติอีก เบน โอเค เปิด ก็ใช้ไม่ได้เนี่ย โอเคคงไม่ต้องทำลายนี่แล้ว ผมขี้เกียจทำลายแล้ว เหล็กมาทำลายยากเหลือเกิน มันก็ไม่ยากแต่มันเนี่ย มันต้องเล็งนิดนึง นี่ไง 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 จบ อ้าว ยิงไปนู่นเฉย เนี่ย ไม่โดน เออ อันนี้ โอเค ใกล้ๆ อ่า กดค้างได้นะครับเมื่อกี้ ถ้าเราปล่อยปุ๊บเราสามารถกดค้างให้มันระเบิดได้เลย โอเค ทำลายก่อน ยิง โทษทีเบน ทำไมอย่าขวางสิ เอ้ย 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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บหลบหลบหลบ แหม ไอเราก็ไม่รู้ เราก็เล่นนอกเกมไปนิดนึง อืม
เฮ้ยอ่ะ
Power ว้าว มาแล้วเหรอ โอเค ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ อันนี้เหมือนต้องใช้ตัวละครกระโดดสูงใช่ไหม เราทำไม่ได้ โอเค ไปกันต่อดีกว่าครับ แหม นี่ผมเล่นโกงเกมวะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย ไอเราก็ไม่ได้สังเกตนะ ต้องขออภัยจริง อ่ะ ไปกันเลย ว้าว อ่ะ ว้าวโว้สูงมาก นี่ทำบันไดโอเค อ๋อให้เลือกพามา อ๋อให้เบนพามานี่ โอ้โหคุณกะลาสี อืม ฟินแบ็ก อ๋อ อืม โทษโทษทีโทษที ตีเพลินไปแป๊บหนึ่ง อืม เอาโซ่ลอยได้ด้วยเหรอ นี่ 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 ฮ่าฮ่า วู้วู้วู้ โอเคเหมือนต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับ อ่าเบน ไป อ่าขึ้นบันได ฮึบโอ้ เฮ้ยโอ้โหเกือบตกเกือบตก อืมนี่ก็บันไดโอเค เอาไว้กันตกมั้งผมว่า เยี่ยม แหมกระโดดแบบง้างเลยนะอ้าวได้ตังค์ฟรีโอ้เยี่ยมเลย มั่วๆก็ได้ตังค์ครับ เฮ้ยยืดอกอ้าวจะยืดอก อืมทำลายไปครับ เป็นกวินดีกว่าครับไหนมาตีไวกว่า เดี๋ยวเป็นเอาไว้ทำแบบท่าจับมันเท่นะ อ่ะ ยอดเยี่ยม ได้อีกหนึ่ง อืม นี่ต้องใช้มิสเตอร์ฟรีใช่ไหม อันนี้เหมือนจะต้องใช้ อ่าอ่ะ ไป อ๋อเบนทำได้นี่ไงที่ขาเขามีเนี่ย อ๋อการควบคุมสารเคมีได้อ่ะ ว้าว โอ้โอกาลาสี ฟินแบ็กอืม เคยเจอนี่ไหมครับ อืม ดัดหลังให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเห็นหลังเขาไม่ดี นี่นี่นี่ มานี่ คุณกาลาสีซินแบ็กอืมเฮ้ยอ้าวตายแล้ว เพนกวิน จัดไป อีกที อ่า เอ้า ไม่ได้ อ๋อ นี่นี่นี่ โหเบนอีกแล้วเหรอ อ่าเบน อ๋อ ทำทางให้พ่ออย่างนี้นี่เอง เก็บเหรียญฟรีๆ วู้ ไป ใกล้เต็มแล้ว ใกล้เต็มแล้ว อ่า อืม เออ เออ โอ้โห มาดิ เฮ้ย สวิง อืม ครบแล้ว ฮ่าฮ่า ยอดเลย เฮ้ย คุณกะลาสี อืม อุ้ย โอ้โห มีจับด้วย นี่ไง ผมบัดเดียวคือปิวคนเดียวอะ โหดมาก เพนกวิน เออ ทำอะไรอยู่ เต็มแล้ว โอ้โห ไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับ ไอ้ตรงนั้นอะที่ผมบอกอะ อืม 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 ฟาด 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 เอือ ไอ้ชอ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  ว้าว โอ้โห อย่างเยอะ เออ ยกไปครับ เลี้ยงตู้เลย อย่าขัดขวาง อืม เอา ว้าวว้าวไปว้าวมา อืม โอเค เปิด อืม เออ เออ จบ อะไรกัปตัน อืม ดัด อ่ะ เปิดไป yes อืม หมัดเดียวจอด อะไร ตัดหลัง เอาตังค์ด้วย หมัดเดียวคือปิว หมดแล้ว อืม ยอดเยี่ยม เฮ้ยสวิงเอือ นี่ไงหมัดเดียวจอด สวิตช์ อืม ประกอบเป็นอะไร อ๋อท่อเหรอ อีกฝั่งมีอะไรดูหน่อย อืมมีคนเยอะเลย นี่ไง อืม จัดไป เปิด เก็บตังค์หน่อย จะแสนหนึ่งแล้ว ฮึบฮึบ ไหนดูสิ อืม แล้วเขาได้ไหม เขาได้ โอเค เดี๋ยวกลับก่อน ไปแล้วจ้า ออกไปดีกว่ากลับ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 ไม่มันไกลเกินโอ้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  โอเคเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะอ๋อนี่ไง ยังไงนี่ฮะ คอมโบสิบคอมโบเอาดิ
อ่า ส่งมา
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ โอ้ โชคดีนะฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย โบย
เฮ้ย
เออเออเออ
อืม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 
เออเออ
อืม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 
โอ้ยเออ เออเออเออ เออ
ช่วยด้วย
เฮ้ยไปเอาตัวมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
ไม่ไหวฮะ
อ่า ไปไปไป
ไป
ไปไปไป
จบด่านอ๋อที่แท้ เบนเขาก็น็อกตั้งแต่ตอนแรกเลยอ๋อ เขาถูกเพนกวินหักหลังไง เหมือนว่าแกแบบนะจะ show off พลังแล้วก็นั่นแหละ ลงมาทับหัว น็อกเลย ตังก็พอมีอยู่นะ ว้า อ่ะโอเคครับก็สำหรับเกม LEGO Batman The Video Game part นี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับผม